Youpik เป็นแอปพลิเคชันตัวใหม่ เมื่อคุณเป็นสมาชิกก็จะซื้อของได้เงินคืน และแชร์ต่อมีคนมาซื้อก็ได้ค่าคอม Youpik มีสินค้ากว่าล้านรายการ ครอบคลุมทุกความต้องการของผู้บริโภค แถมยังมีแคมเปญและโปรโมชั่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อความสนุกในการช็อป Youpik จึงเหมาะกับผู้บริโภคสมัยใหม่ที่ชอบความคุ้มค่าในการซื้อสินค้า และบอกต่อโปรโมชั่น แล้วคุณล่ะ เลือกอะไร
ทำเงินได้จริงครับ
พอเขาซื้อผ่านลิงก์เรา เราก็ได้ตังค์
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการลงทุน
ขายของออนไลน์โดยไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินสักบาท
เริ่มต้นง่ายทำก็ง่าย
ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีความเสี่ยงอะไรเลย
อยู่ไหนก็ทำได้
ได้รับเงินคืนได้จากการซื้อของ
ทำงานประจำอยู่ก็ทำได้
ขอบคุณแอป Youpik
ขอบคุณโอกาสดีๆที่ทำให้เราได้เจอกัน